สถานสงเคราะห์เด็กเอกชนบ้านแห่งความหวัง หรือมูลนิธิบ้านแห่งความหวัง เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ ที่ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากประเทศฝรั่งเศส ได้จัดตั้งขึ้น และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เป็นสถานสงเคราะห์เด็กเอกชน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยใช้เป็นที่พักพิงสำหรับเด็กชายและเด็กหญิงในวัยเรียน ที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบแปด ปี
บ้านแห่งความหวังนะคะเป็นสถานสงเคราะห์ ช่วยเหลือเด็ก ที่อยู่ในภาวะยากลำบาก มีความเปราะบางในพื้นที่ ให้เป็นที่พักพิงที่ปลอดภัยให้อาหารปัจจัยสี่ นะคะแล้วก็ ช่วยเหลือจนเด็กสามารถ ช่วยเหลือตัวเองได้เมื่ออายุสิบแปดปีค่ะ
สถานสงเคราะห์เด็กเอกชนบ้านแห่งความหวัง เป็นสถานที่ให้การอุปการะช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส เด็กยากไร้ และเด็กยากจน เด็กถูกทารุณกรรม ซึ่งมีอยู่ทั้งในระบบและนอกระบบโรงเรียน มีเด็กอีกจำนวนมาก ที่ขาดการดูแลเอาใจใส่ และขาดที่พักพิง มูลนิธิบ้านแห่งความหวัง จึงได้มอบโอกาสทางการศึกษา ให้แก่เด็กเหล่านั้น เพื่อพัฒนาเปลี่ยนแปลงชีวิต และเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ
เมื่อก่อนเราทำในเชิงสงเคราะห์ก็คือให้ที่พักพิง ให้การช่วยเหลือด้านอาหารให้การศึกษานะคะอย่างเดียวแต่ว่าสถานการณ์หลายอย่างเปลี่ยนไป นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการทบทวนบทเรียนเพื่อพัฒนาองค์กรความช่วยเหลือที่เราได้รับนะคะเราได้รับจากมูลนิธิลาเชนเดเลสปัวจาก ฝรั่งเศสนะคะซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงปารีสนะคะ
เพื่อให้เด็กพร้อมที่จะออกไปเผชิญโลกกว้าง และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สถานสงเคราะห์เด็กเอกชนบ้านแห่งความหวัง มีวัตถุประสงค์สำคัญของการก่อตั้งคือ สงเคราะห์และช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสให้ได้รับปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต ส่งเสริมให้ได้รับการศึกษา และพัฒนารอบด้านตามวัย ช่วยเหลือให้ที่พักพิงแก่เด็กที่ประสบปัญหาเร่งด่วน หรืออยู่ในภาวะเสี่ยง ส่งเสริมให้เด็กมีคุณธรรม จริยธรรม และมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม และดำเนินการเพื่อสาธารณประโยชน์ และร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ส่วนรวม ไม่ดำเนินการเกี่ยวข้องกับการเมือง สถานสงเคราะห์เด็กเอกชนบ้านแห่งความหวัง มีการให้บริการที่สำคัญดังนี้ บริการด้านปัจจัยสี่ได้แก่ ที่อยู่อาศัย เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม อาหาร การดูแลสุขภาพอนามัย และพัฒนาการของเด็กเป็นสำคัญ ดูแลเด็กในรูปแบบครอบครัวทดแทน โดยไม่ตัดขาดเด็กจากครอบครัวเดิม และเยี่ยมบ้าน ให้คำแนะนำผู้ปกครองเด็กสม่ำเสมอ บำบัดฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ และสังคมของเด็ก โดยที่เจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ และจิตวิทยา ตามกฎหมายว่าด้วยการปกป้องคุ้มครองเด็ก
บางครั้งเราต้อง ลงไปทำงานใกล้ชิดกับครอบครัวหรือว่าผู้ปกครองของเด็กด้วย โดยจะต้องผ่านกระบวนการทางสังคมสงเคราะห์ หรือว่าการทำงานร่วมกับชุมชน การไปประสานงานกับหน่วยงาน หรือองค์กรภายในชุมชนต่างๆ เพราะว่าการทำงานทางด้านนี้นะคะ จะเป็นการทำงานในการแก้ปัญหาเชิงลึกของเด็กๆ